จำนงเนียน ต่างทูบเทียนดอกไม้ ผมขอคำนับกราบไหว้ ต่อหญิงชายที่มาชม สถานที่นี้ครั้งแรก ผมเปรียบเหมือนแขกหน้าใหม่ ถ้าผิดพลาดพลั้งไป โปรดจงอภัย ให้ผม คงจำกันได้ใช่ไหมพี่น้อง นี่แหละทวนทองสถานพรหม
ฉันบางอย่างหน่อยแหม ตกได้
ขอบคุณมากครับ
เรา คิดถึงหลอกก็หลอกเธอ เอาขอป้าเอาขอป้า ตายแล้วจะหกล้ม ฉันมั่งได้เอา แหมหล่อ พวงมาลัยเยอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หล่อจริง
ขอบคุณคุณแม่แสงดี ที่ท่านได้มีเมตตา แม่ช้อยขายไข่แม่ไผ่บ้านนาอีกทั้งเจดาตลาดใหม่
อ๋อฉันเอง
แม่สมปองกล้วยฉาบ ที่กุหลาบอ้อยควัน นำพวงมาลัยให้รางวัล ขอบคุณพวกท่านเหลือหลาย ขอให้ร่ำรวยเงินทอง เถิดครับเจ้าของมาลัย
จันทโคลบมหาตาก่อน
พระเจ้าตา เรียกจันทโครบ มีประสงค์สิ่งใด
เออมาแล้วจันทโครบหลานตานั่งสักข้างบนนี้ เจ้าก็ได้เรียนวิชาที่ตาสอนจนเจนจบหมดสิ้นแล้วนะ
แต่ยังไม่ได้จ่ายค่าแชร์เลย
เออ ไอ้บ้ายังไม่ทันเสกเสกตื่นครับมาอาจารย์จะเบี้ยวค่าแชร์ ตื่นขึ้นมาเจรจากันจริงเถอะ ครับ เออจันทโครบนี่ก็ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องเดินทางกลับไปครองบ้านครองเมืองอาจารย์มีของสิ่งหนึ่งจะติดมือให้เจ้า เอาเอาไปถึงเมืองแล้วนะเจ้าค่อยเปิดนะห้ามเปิดพระอบนี้ระหว่างทางเป็นอันขาด เออ
ไปแล้วผมไม่ไปรับไปแล้วผมจะกลับมาหาตา
เออ ไปแล้วเจ้าต้องโชคดีแต่ถ้ามังมีแล้วอย่าลืมตานะ
ผมจะไปในวันนี้เห็นคุณแม่แสนดีนั่งมองตา
แหมมันใช่หาแล้วนะ
เฮ้ยมองตานะไม่เป็นไรเอ็งจงรีบไปนะให้ไกลตานะ
ไปแล้วผมไม่ไปเสียรวยมาหาเมียเอามาฝากตา
เฮ้ยไอ้นี่พูดก็ยังไงรีบไปไวๆไปเอามา
อาจารย์จะเอาอะไร
เสือก
น้อมคำนับแล้วกราบลาคุณท่านหลวงตาด้วยทันที
ไปดีหลานรัก อย่าลืม
พระอาจารย์ให้พระอบเรามา
แหมเปิด
เรารู้สึกสงสัยในอุรายิ่งนักว่าในพระอบเป็นอะไร ไอ้ครั้นเราจะไปเปิดที่ในเมืองตามที่พระอาจารย์สั่ง เกิดเป็นระเบิดก็จะพาชาวพาราชีวาวาย
หน่อยแล้วพ่อคุณ
แล้วตัดสินใจเปิดพระอบเอ๋ยเปิดพระอบในทันที อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรเอ่ย เปิดพระอบก็เจอ